ใจลึกๆดีครับอีก4ครับ4 3 2ขาขวาขยับทัดขึ้น4ดีครับขยับลงมา4 3 2ขึ้นใหม่1 2 3ขยับลง4 3ขึ้นใหม่1 2 3ขยับลงครับ ขึ้นใหม่ครับ1ชิด2ชิด3ชิด4ชิด5ชิด6เริ่ม1ใหม่1ชิด2ชิด3ชิด4 5 6 7อีก3รอบขึ้น ได้แล้วขอเสียง โอเค อีก2รอบ leg curl หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆรอบสุดท้ายเตรียมพับขา leg curl อยู่กับที่นับ5 6 7พับขา8 7 6 5อีก4ครับ4โน้มตัวด้านหน้าเล็กน้อย ดีครับ ขออีก8ครับ8 7 6อีก4 two step 3 2ขาขวา2 9 two ไป ไปสวยงามยืดแขนไป ไปไหม ดีครับก้าวชิดไป คราวนี้ขอ2แขนอีก4รอบ หายใจลึกๆ อีก2รอบยกเข่าซ้ายสลับขวาอยู่กับที่อีกรอบเดียว4 3 2ยกเข่าซ้าย ดีครับยกเข่าสูงๆหายใจลึกๆเข้มแข็งไว้ หายใจออกยาวๆดีครับอีก8รอบหิ้วขาซ้ายส้นเท้าแตะหายใจลึกๆยกเข่าสูงๆอีก4ครับ4 3 2ส้นเท้าซ้ายแตะหิ้วหิ้ว หิ้ว หายใจลึกๆเกร็งแขนไว้เกร็งแขนไว้ดีครับเกร็งไว้ดีครับสวยงามไหล่นิ่งศอกนิ่ง ไหล่นิ่งศอกนิ่ง ดีครับสวยงามได้แล้วขอเสียง ไปไหม ขออีก8แตะด้านข้าง side tap 8 7 6 5อีก4 3 2ขาแตะด้านข้างซ้ายแตะ ดีครับแตะขาที่ไม่ได้แตะย่อเข่าเล็กน้อย ย่อเข่าเล็กน้อย หายใจลึกๆย่อเข่าขาที่ไม่ได้แตะเล็กน้อยไปดีครับไปใหม่ หายใจลึกๆต่อไปท่าต่อไปนะพอสองแขนเสร็จเราจะแตะปลายเท้าด้านหลังสองแขนอีก8 7 6 5อีก4 3 2ปลายเท้าขาซ้ายแตะด้านหลังแตะ โน้มตัวด้านหน้าลำตัวกดหน้าท้อง ดีครับโน้มตัวไม่ต้องบิดตามครูนะโน้มตัว ลำตัวกดหน้าท้องยืดขาไป สวยงามเข้มแข็งเข้มแข็ง ดีครับไป ไปไหม หายใจลึกๆกางแขนอีก8แล้ว step touch ขาขวาครับพอแตะหลังเสร็จจังหวะที่8แล้วก้าวออกข้างขวา3 2เท้าขวาก้าวออกข้างทัด หายใจลึกๆเตรียมท่าแมมโบ้ขาขวา4 3 2ยก2แขนแมมโบ้ หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆอีก4รอบกางแขน3 2กางแขนบิดสะโพก ดีครับจบท่านี้ stomp นะหรือ tumble ท่านี้5 6 7 8จังหวะ stomp 1 2 3 5 6 7 8 5 6 7 8ดีครับได้แล้วขอเสียง ไปใหม่ครับไป เข้มแข็งไว้ อีก2รอบ V step ครับ อีกรอบเดียว V V V ขวาซ้ายขวา ดีครับขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ไปขวาซ้ายขวา ได้แล้วขอเสียง พอจังหวะที่8ขาซ้ายมาชิดเราจะก้าวขาซ้ายทัดด้านข้างนะครับโอเคนะท่าที่8ตอนที่มาชิดเราจะก้าวขาซ้ายออกด้านข้างหายใจลึกๆดีครับเริ่มนับ หายใจลึกๆดีครับไป ขออีก8ครับ8 7 6 5อีก4ครับ4 3รอบสุดท้ายขาซ้ายก้าวแตะทัดทัดสวยงามมันยอดอะไรอย่างนี้เหนื่อยไหมครับอีกนิดเดียว มาข้างซ้ายเลยนะทำเหมือนข้างขวาโอเคครับสู้ไหม เสียงอีก8ทัด forward หายใจลึกๆอีก4ครับเพื่อสุขภาพครับ3 2ระวังขาซ้ายขยับขึ้นทัด forward 2 3ลงมา4 3 2ขึ้น4ดีครับชิดให้ได้4ครั้ง5 6 7ขึ้น1ชิด2ชิด3ชิดลงเสียง ไปบอกแหมขออยู่ได้ฉันกำลังนับในใจอยู่ไปไปอีก4รอบ ลงมา ขึ้นมาอีก3รอบ leg curl อยู่กับที่ ลง5 6 7อีก2รอบอย่าเพิ่งเหนื่อยครับ ลงมา5 6รอบสุดท้ายครบ8แล้วพับขา leg curl อยู่กับที่นับ5 6 7 leg curl ไป leg curl สวยงามดีครับไปพับขาไปครับถ่ายเปิดวิดีโอไปคนดูเป็นล้านครับไปไปไหมไป อีก8 two step 8 7 6 5อีก4 3 2ระวังขาซ้ายขยับ2 9ไป2 9ไป ไปใหม่ครับไป หายใจลึกๆไป สองแขนอีก4รอบแล้วยกเข่าอยู่กับที่ knee up ไป อีก2รอบครับ เริ่มที่เข่าขวานะอีก4 3 2เข่าขวายก ดีครับสวยงามไป ยกเข่าสูงๆอย่าเขย่งปลายเท้าครับลงด้วยปลายเท้าแล้วปิดด้วยส้นเท้าตลอดไม่งั้นขาจะใหญ่อีก8 7 6 5อีก4 3 2ขาขวาเตรียมหิ้วส้นเท้าหิ้ว หิ้ว หิ้ว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆดีครับ แขนมาด้านหน้าอีก8 7 6 5อีก4 3 2กางแขน อีก8แตะด้านข้าง หายใจเข้าลึกๆอีก4ขาขวาแตะข้าง4 3 2ระวังขาขวาแตะด้านข้างแตะ ดีครับค่อยๆมือไป มือไป มือมาขาอย่าเหวครับไปเข้มแข็งไว้ไป หายใจลึกๆสองแขนไป ดีครับสองแขนมาสองแขนมา อีก4รอบปลายเท้าขวาแตะด้านหลัง3 2ปลายเท้าขวาแตะปลายเท้า แตะมาแตะมา โน้มตัวด้านหน้าโน้ม โน้ม โน้ม กางแขนออก เตรียมขาซ้าย step touch นะครับ อีก8 7 6 5อีก4 4 3 2ขาซ้าย step touch พัก เตรียมท่าแมมโบ้ขาซ้าย อีก4 3 2ระวังขาซ้ายแมมโบ้1 2 3 1 2 3 4ชูแขนหายใจลึกๆหายใจออก ดีครับหายใจเข้า ไป กางแขนออกอีก8ดีครับไปได้แล้วขอเสียง อีก8รอบ8 7 6นึกท่าสตอมอีก4ครับท่านี้แต่เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง ดีครับ4 3 stomp stomp ดีครับ stomp สะโพกสะโพกมา โยกมาโยกมา สะโพกมาสะโพก ดีครับสะโพกหน่อยสะโพกว้าว ไปไหมด้านหลังไปไงครับสบายดีไหม ไป อีกรอบเดียวเตรียมวี 5 6วี ขาซ้าย ซ้าย ซ้ายท่าสุดท้ายแล้วครับ หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆ อ่ะไปใหม่อีก4หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆ4รอบสุดท้าย4 3 2 step touch ไว้ โอเค